เป็นไงมั้ง
มาพบกินข้าวนำกันครับ
อืมแล้วก็
กินดิ
โดยซี่โครงหมูครับผม
น้ำเขาบ่มี
อึดน้ำขนาด หรือว่าไตน้ำซี่โครงหมูครับผม
อืม น้ำบ่มีเลย อืดน้ำ
เล่นด้ามวะ
อืม ฝนบ่ตก
อืมเขาท้าเขาท้าแซ่บ เขาท้าปั่นเรือ
อืม
เขาท้าปั่นเรือ
ขาดหอมหอมหัวแดง
อืม
ว่าเขามีเลย
ขาดหอมหัวแดง
อย่างก็มี
<laughs>
บ่ถามเนาะ
มันจะหวานเลยอันนี้ไม่หวานมันเลย ต้องใส่หอมแดงมันจืดหวานมากนิดนึง
อืม
เห็นป่ะมันจะมีรสชาติหวานมาก
บอกบอกฮะ
หวานไม่ใส่น้ำตาลเลยต้องใส่น้ำตาลเปลี่ยนเลยเนาะ
อืม แบบนี้ละดีละ
อืมนั่นแหละเราคำนี้หอมหอมนั้นมันจีหวานอีกคนละรสชาตินึง ไม่หน้ามันมัน ไม่ได้กินเนื้อเลยป่ะ
อืม
เครื่องมันหลาย ขึ้นเครื่องแล้วครับผม ใส่ใบบักนาวแทนใบบักกูดครับผม
มันยากเนาะ
นี่
น้ำมัน
หลายอยู่ร้องไต
กินพักกันเนาะ อืม ก็สมุนไพรในตัวนึง
จากกัน ใบอย่างใบอัน ใบม่อนบ่
อืมใบมัน ใบมันใบบักนาว แล้วก็อิหยังก็ กะเพราฮะ กะเพรามันหน่อย มันแข็งแรง
ปรุงโบราณ
มันต้องปลูกหลายเนาะ
มันนั้น ข้าวหนาวนะมันบกง่ายละ อืมแซ่บขนาดพี่น้อง
เครื่องมันหลายแล้ว ของปลาเครื่องไหนมันกับข้าวเนาะเนาะเนาะของปลา
นี่ครับผมอืมน่ากินบ่ครับผม สุดยอดครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ